ปลายปีแบบนี้ใครวางแผนภาษีไว้แล้วบ้างครับ ปี 68 นี้กองทุนลดหย่อนภาษี ไม่ว่าจะเป็นไทย ESG หรือ RMF ลงทุนง่ายผ่านมือถือได้เลยครับ ก่อนซื้อกองทุน RMF หรือไทย ESG สิ่งแรกที่ต้องรู้ก็คือลงทุนไปเพื่ออะไร อย่าซื้อเพราะแค่อยากลดหย่อนภาษี แต่ให้ซื้อเพราะอยากสร้างอนาคต เพราะภาษีเนี่ยลดแค่วันนี้ครับ แต่อนาคตเนี่ยอยู่กับเราอีกนานเลยครับ อยากเกษียณมั่นคง อยากมีพอร์ตโตระยะยาว เลือกกองทุนที่ตรงกับเป้าหมายเราที่สุด เงื่อนไขเนี่ยตามนี้เลยครับ การลงทุนทุกอย่างเนี่ยมีความเสี่ยงครับ แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือระดับความเสี่ยงที่เรารับได้ ดังนั้นเนี่ยเวลาเลือกกองทุนควรเลือกตามระดับความเสี่ยงที่เรารับได้ครับ และที่สำคัญที่สุดคือลงทุนในสินทรัพย์ที่เราเนี่ยเข้าใจมันจริงๆครับแต่ถ้ายังไม่แน่ใจลองอ่านหนังสือชี้ชวนดูก่อนนะครับ สุดท้ายครับ อย่าลืมว่าทั้งกองทุน RMF และไทย ESG เนี่ยช่วยลดหย่อนภาษีให้เราได้ เมื่อลงทุนตามเงื่อนไข และยังต่อยอดเงินในระยะยาวอย่างที่ว่ามา จะให้ดีลงทุนแบบสม่ำเสมอด้วยวิธี DCA ผ่าน Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพครบจบในที่เดียว ไม่ต้องกังวลช่วงสิ้นปีที่ต้องหาเงินก้อนมาลงทุนสำหรับปีนี้ครับเพียงลงทุน RMF ไทย ESG ผ่าน Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพตั้งแต่ 5 ครั้งขึ้นไประหว่าง 2 มกราคม 2568 ถึง 30 ธันวาคม 2568 รับฟรี Starbucks e-Coupon มูลค่า 1,000 บาทต่อท่าน เมื่อมียอดเงินลงทุนตั้งแต่ 500,000 บาทขึ้นไป หรือรับฟรี Starbucks e-Coupon มูลค่า 400 บาทต่อท่าน เมื่อมียอดเงินลงทุนตั้งแต่ 200,000 บาทถึง 499,999 บาท สุดท้ายครับ อย่าลืมจำ 3 ข้อนี้ไว้ครับ 1. รู้เป้าหมายให้ชัด 2. รู้ความเสี่ยงที่ยอมรับได้ 3. รู้เงื่อนไขการลงทุน แล้วก็อย่าลืมใช้โมบายแบงกิ้งธนาคารกรุงเทพลงทุนได้ง่ายๆ